ถ้าจะใส่ไม้บ่
โอ้ไก่ ไก่เนาะ
ไปดิ
ไปเส้นเกานี่ ไปนี่ก็รู้แล้วมันจะไปออกทางวังซองพุ่นแล้วมัน
ตรงตัวเมืองมาเลยคนเนี้ยตัวเมืองก็ซาแล้ว
นี่ ยกเฮ้ยเขาเล่นกันแล้วมันเที่ยงแล้วเขาออกมากันหมดแล้ว
ยกไหม
บูเลย
เรียงแล้วเดินไปไว้มันคำ
ทำไปบ้านนี้เนี่ยตัวตัวที่ไตเราไปทีละคืบยังไงนะ ขี้สมุง
มาไล่ไปได้เหรอ
ไล่แล้วมื้อนี้หวานนี่อย่างไล่เลย สบายอ่ะ เห็นอยู่ในโทรศัพท์อยู่อ่ะ
เตรียมไว้นะ
เอ้า เขายังกินกันอยู่
กิน ไปไหนไข่ฟู
กับแสดงว่ามานี่มากินข้าวแล้วก็กลับเลยนะ
ยอมธรรมชาติ
มาหาที่กินข้าว
กินแบบธรรมดาบ่แซ่บ
อ๋อก็นึกว่ามีน้ำมีน้ำของกลับ
ไม่รู้